สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจีรวรรณเพชรบุรีค่ะ ชื่อเล่นคุณครูวรรณนะคะ เป็นผู้ประกอบการโอท็อปปลาดุกร้ากศน.ตำบลหินแก้วค่ะ ที่อยู่ 33 หมู่ 1 ตำบลหินแก้ว อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะ เนื่องจากตำบลหินแก้วเป็นตำบลที่ได้รับการส่งเสริมให้เลี้ยงปลาดุกเป็นจำนวนมาก ประกอบกับทางกศน.ตำบลหินแก้ว ได้รับงบประมาณส่งเสริมจากกศน.อำเภอท่าแซะให้ฝึกอาชีพระยะสั้นให้ประชาชนในหมู่บ้าน ก็เลยไปเข้าที่ประชุมหมู่บ้าน ประชาชนมีความต้องการที่จะแปรรูปปลาดุกให้เป็นปลาดุกร้า แรกๆการเริ่มจะทำปลาดุกร้าก็มีสมาชิกประมาณ 2-3 คน หลังจากนั้นผลิตภัณฑ์ขายดีและเป็นที่ยอมรับของตลาด ตอนนี้มีสมาชิกทั้งหมด 10 คนค่ะ การทำปลาดุกร้าของกศน.ตำบลหินแก้วนะคะ โดยการรับซื้อปลาดุกสดจากสมาชิกกลุ่ม เลือกปลาขนาดที่มี 3-4 ตัวโลนะคะ นำมาตัดหัวฟักไส้ฟักพุงออกนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำมา ส่วนผสมตามสูตรนะคะ โดยใส่เกลือ กับน้ำตาลผสมให้เข้ากัน และนำมานวดตัวปลาให้นิ่มนะคะ หลังจากนั้นก็ ใส่ถังที่มีฝาปิด หมักประมาณ 2-3 คืน หลังเราจะจากหมักแล้วนะคะ เราก็นำไปตากแดด 2-3 แดด หลังจากตากเสร็จแล้วเราก็ใส่แพ็คเพื่อรอจำหน่ายค่ะ ช่องทางการจัดจำหน่ายปลาดุกร้ากศน.ตำบลหินแก้วนะคะ ใครสนใจที่จะสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 086-010-2375 ค่ะ หรือที่ Facebook ครูวรรณ กศน.ตำบลหินแก้ว หรือที่ Fanpage ปลาดุกร้ากศน.ตำบลหินแก้วค่ะ ปลาดุกร้ากศน.ตำบลหินแก้ว